ครับ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิคนะครับ ในการใช้งานเครื่องปั่นไฟนะครับ ให้ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆนะครับ เครื่องนี้ก็อยู่กับผมมาเกินสองปีแล้วนะครับ ส่วนเครื่องปั่นไฟโดยทั่วไปนะครับ มันจะเหมาะกับช่างนะครับ ที่ทำงานภาคสนามนะครับ ที่จะต้องมีเครื่องปั่นไฟ เพื่อใช้งานกับเครื่องมือช่างต่างๆนะครับ ส่วนสำหรับบางคนนะครับ ที่อยู่บ้านสวนหรือตามโคกหนองนานะครับ ซึ่งก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เยอะนะครับ หากเรามาใช้งานเครื่องปั่นไฟแบบเดิมๆอยู่นะครับ รับรองว่าไม่คุ้มค่าน้ำมันแน่นอนครับ หากไม่ทำตามวิธีนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูจุดที่จะทำการปรับก่อนนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับ เป็นจุดสำหรับปรับตั้งรอบเครื่องนะครับ โดยการหมุนทวนเข็มจะเป็นการลดรอบเครื่องลงนะครับ ซึ่งเราจะเอาไปใช้ในการทำงานกับอุปกรณ์บางตัวนะครับ โดยผมจะใช้ตัววัดรอบนะครับ ตรวจเช็คการทำงานนะครับ ของเครื่องยนต์ในขณะทำงานตามปกติดูก่อนนะครับ และหลังการปรับตั้งนะครับ เพื่อจะนำไปใช้กับอุปกรณ์เสริมบางตัวนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้งานนะครับ มีแค่พัดลมกับหลอดไฟหนึ่งหลอดนะครับ ผมจะทดลองต่อให้ใช้งานแบบปกติดูก่อนนะครับ ซึ่งหากใช้งานอย่างนี้ผมก็ต้องเสียค่าน้ำมันนะครับ ตามรอบเครื่องที่มันทำงานเลยนะครับ ซึ่งรอบเครื่องนะครับ ที่เขาตั้งมาให้เรานะครับ จากโรงงานนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เพื่อใช้งานกับอุปกรณ์ทุกตัวนะครับ แต่ถ้าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าน้อยชิ้นนะครับ หากจะใช้งานที่ความเร็วรอบสูงสุดนะครับ มันก็จะเปลืองน้ำมันโดยใช่เหตุใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจะลองลดความเร็วรอบลงนะครับ ผลที่ตามมานะครับ คือความเร็วรอบของพัดลมก็จะลดลงตามนะครับ และผมจะทำการลดรอบลงไปเรื่อยๆอีกนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยสังเกตผลนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ความเร็วของพัดลมลดลงนะครับ ทีนี้สังเกตเห็นหลอดไฟไหมครับ จะเริ่มกระพริบนะครับ เพราะว่าความเร็วรอบเริ่มต่ำนะครับ แต่ถ้าผมจะใช้ความเร็วรอบตัวนี้นะครับ ไปให้พัดลมมันทำงานหมุนที่ความเร็วปกตินะครับ แล้วก็หลอดไฟสว่างเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวดูรอบที่ถูกปรับตั้งดูก่อนนะครับ ครับตอนนี้รอบเดิมที่ สามพันหกร้อย รอบนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ รอบนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งรอบตัวนี้นะครับ ก็ลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้มาดูอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่จะช่วยให้ความเร็วรอบครึ่งหนึ่งตัวนี้นะครับทำให้พัดลมหมุนได้เต็มที่แล้วก็หลอดไฟติดสว่างนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ ผมก็จะใช้ Switching Power Supply นะครับ ตัวนี้ขนาด สามร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ สามสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ยู พี เอส นะครับ มือสองนะครับ มีขายในแอป Lazada กับ Shopee นะครับ ตัวละ สามสี่ร้อย นะครับ สายไฟนี้ก็คือต่อออกมาจากข้างในซึ่งมันจริงๆจะจ้ำกับแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งข้างในที่เขาขายมาเขาจะถอดแบตเตอรี่ออกไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปต่อสายกับชุดขั้วแบตเตอรี่ของเดิมนะครับ ดึงสายออกมาข้างนอกนะครับ เพื่อมาต่อกับ switching นะครับ แทนแบตเตอรี่นะครับ บางคนถามว่าใช้อินเวอร์เตอร์แทน ยู พี เอส ได้ไหม ได้นะครับ เป็น pure sine ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเวลาเปิดพัดลมมันจะได้ไม่มีเสียงคางนะครับ ทีนี้ผมก็จะนำปลั๊กพัดลมนะครับ กับหลอดไฟนะครับ เสียบเข้าที่ตัวด้านท้ายของ ยู พี เอส นะครับ ทีนี้ก็นำสายแบตเตอรี่เดิมนะครับของ ยู พี เอส นะครับ ที่เราต่อออกมานะครับ ก็มาต่อกับ Switching Power Supply นะครับ สีดำเข้าขั้วลบนะครับ แล้วก็สีแดงเข้าขั้วบวกนะครับ ซึ่งขั้วบวกขั้วลบของ Switching นะครับ เขียนไว้ชัดเจนนะครับ ไม่น่าจะต่อพลาดนะครับ ทีนี้ต่อสายไฟขั้ว แอล เอ็น นะครับ จาก Switching นะครับ ทำเป็นปลั๊กไฟนะครับ เพื่อเสียบเข้ากับเครื่องปั่นไฟนะครับ ทีนี้เราก็ทำการสตาร์ทเครื่องปั่นไฟได้เลยนะครับ ครับหลังจากเครื่องปั่นไฟทำงานสักพักนะครับ Switching ก็จะมีไฟนะครับ ทีนี้ ยู พี เอส ก็จะทำงานนะครับ พัดลมก็จะติดหมุนปกตินะครับ หลอดไฟก็จะไม่กระพริบแล้วนะครับ ส่วนแรงดันที่ออกจาก Switching นะครับ จะปรับ สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ สูงสุด สิบสามจุดห้า โวลต์นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ทีนี้เราก็มาดูรอบนะครับ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ รอบนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ถึง สามพันหกร้อย รอบนะครับ พัดลมก็ทำงานได้ปกตินะครับ หลอดไฟก็ติดสว่างนะครับเพื่อนๆใช้วิธีนี้นะครับ ก็จะประหยัดค่าน้ำมันไปแล้วนะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สมมุติถ้าหากมีการเพิ่มโหลดนะครับ อย่างเช่นมีการเปิดทีวีเพิ่มนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องปรับรอบเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ switching นะครับ สามารถจ่ายกำลังงานได้พอกับโหลดที่มีนะครับ วิธีนี้เป็นการจ่ายค่าน้ำมันตามการใช้งานนะครับ ส่วนคนที่กลัวว่าเครื่องปั่นไฟจะพังนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวที่จะพังก็คือ switching นะครับ switching power supply นะครับ เพื่อนๆห้ามใช้เกินกำลังวัตต์ของมันนะครับ อย่างเช่น switching สามร้อยหกสิบ วัตต์ตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้ให้ไม่เกินแค่ สามร้อย วัตต์นะครับ หรือถ้าเป็นพัดลม ห้าสิบ วัตต์ก็ใช้แค่ไม่เกิน หก ตัวนะครับ ตัวนี้ผมลองทำการปรับรอบเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับว่า รอบที่ปรับไปเป็น หนึ่งพันแปดร้อย กว่ารอบนะครับ ซึ่งก็พัดลมกับหลอดไฟก็ยังทำงานปกตินะครับ ซึ่งหากเราปรับอย่างนี้ก็คือเปลืองค่าน้ำมันเปล่าๆนะครับ เมื่อกี้ปรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ารอบก็ใช้งานได้นะครับ ดังนั้นเราก็ไปปรับที่รอบต่ำๆดีกว่านะครับ ครับสำหรับใครที่ใช้เครื่องปั่นไฟแล้วก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เยอะนะครับ ลองไปใช้วิธีนี้ดูนะครับ ประหยัดน้ำมันกว่ากันเยอะเลยนะครับ ครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมคลิปนะครับ